สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่โอ้โหแหมจะต้อนรับทั้งทีเสียงปรบมือไม่มีสักแปะเลยนะฮะ ต้องอย่างนี้นะครับผมวันนี้นะครับต้อนรับไปอย่างสดชื่นนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแนะน้องมอไหนดีปี 53 ครับผม
สำหรับการบรรยายในหัวข้อเจาะลึกข้อสอบรูปแบบใหม่ O-Net GAT PAT นะคะ ซึ่งผู้บรรยายของเราเป็นผู้อำนวยการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.อุทุมพร จามรมานค่ะ
เรียนเชิญครับ
อยากจะเรียนว่า ในการเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐ หรือของเอกชนก็ตามตอนนี้ แต่ที่จริงของรัฐ 23 แห่งเนี่ย มีหน่วยงาน 3 หน่วยงานนะคะที่ทำงานร่วมกัน หน่วยงานที่ 1 ก็คือที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ซึ่งมีหน้าที่กำหนดองค์ประกอบกำหนดเปอร์เซ็นต์กำหนดวิธีการกำหนดทั้งหมดเลยในการคัดเลือก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีปัญหาเรื่องทำไมใช้องค์ประกอบนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ทำไมต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้ ก็ต้องเรียนถามท่านประธานทปอ กลุ่มที่หน่วยงานที่ 2 ก็คือสทศ สทศมีที่จัดสอบให้ตามคำขอ เพราะฉะนั้นสทศทำงานหลักอยู่แล้วคือ O-Net แต่ GAT PAT เนี่ยที่ประชุมอธิการบดีขอให้ทำเพราะฉะนั้นถ้าตั้งคำถามว่าทำไมต้องสอบ GAT PAT ก็ต้องถามท่านประธานทปอเช่นกัน อันที่ 3 ก็คือสมาคมทปอ ปีนี้เปลี่ยนจาก สำนักงานอุดมศึกษานะคะไปเป็นสมาคม สมาคมมีหน้าที่จัดลำดับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่นักเรียนจะเริ่มสมัครเข้ามหาวิทยาลัยออนไลน์ ก็นักเรียนก็ยื่นเรื่องเข้านะกรอกใบสมัครยื่นเรื่องเสียเงิน แล้วก็นั่งรอ วันดีคืนดีเข้าประกาศผล คาดว่าจะประกาศผลภายในวันที่ 9 พฤษภาคม มันขั้นตอนจะเป็นอย่างนั้น ในปัจจุบันที่เราพบว่าท่านทั้งหลายเข้าใจผิดนึกว่าสทศทำทุกเรื่อง ไม่จริงนะคะเราทำเฉพาะเรื่องข้อสอบ แล้วก็สอบ GAT PAT ถามว่าทำไมต้องออกข้อสอบแบบนั้นก็ต้องถามที่ประชุมอธิการบดีเพราะเราทำตามคำขอ ทีนี้ใน admission กลางปีนี้เป็นปีแรกปี 53 เป็นปีแรก ที่ใช้ 4 องค์ประกอบก็คือผลการเรียน 6 ภาคเรียน อันที่ 2 คือเอา O-Net ไปถ่วง O-Net นั้นใช้ 8 กลุ่มสาระ เพราะฉะนั้นเด็กซิ่วที่ไม่มีสาระที่ 6 7 8 นั้นเนี่ยก็เป็น0คะแนนไป แต่นักเรียนกลุ่มนี้นักเรียนม.6 ปัจจุบันกับนักเรียนปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีคะแนน 8 กลุ่มสาระที่สทศสอบให้ เอามารวมกันสาระหลักก็คือภาษาไทยคณิตวิทย์สังคม ภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยสาระละ 5% รวมเป็น 25 ส่วนกลุ่มสาระหลังสุขศึกษาพละดนตรี ศิลปะแล้วก็การงานอาชีพรวมกันแล้วเป็น 5% ทั้งหมดแล้วเป็น 30% นะคะ GAT 1ฉบับ ก็หลายๆคนจะเรียก GAT ไทย GAT อังกฤษจริงๆแล้วรวมแล้วเป็น1ฉบับคะแนนเต็ม300บางสาขาเอา 50% บางสาขาเอา 10% PAT ก็มีทั้งหมดด้วยกันหลาย PAT นะฮะแล้วแต่ว่า สาขาเขาจะเลือก PAT อะไรอีกจำนวนหนึ่ง GAT PAT นั้นเนี่ยสทศสอบให้ สอบตั้งแต่ปีที่แล้วสอบ3ครั้งต่อปี อยากยืนยันความก้าวหน้านะฮะก็คือว่ายังสอบ3ครั้งอยู่ แล้วก็ราคาลดลงแล้วจาก200บาทเหลือ150บาท เพราะฉะนั้นวันนี้คงไม่มีคำถามเรื่องราคาแพง150บาทแต่ท่านอาจจะไม่ทราบว่า150เนี่ยจะถูกจำกัดอะไรบ้าง อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลดหลายเรื่องลง ที่ชัดเจนแล้วก็คือจะไม่มีรายงานไปที่บ้าน เดือนมีนาคมยังมีนะคะกรกฎาคมซึ่งจะเริ่ม150บาทเนี่ยจะไม่มีรายงานไปถึงท่านที่บ้านแล้วเพราะว่ารายงานนั้นมันมีราคาประมาณ20บาท ค่าทำเนี่ย15บาทค่าส่งอีก5บาท ถ้าค่าตีกลับอีก3บาทนะฮะถ้าสมมติไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลดราคาแล้วสำหรับกรกฎาคม GAT PAT รับสมัครเดือนกรกฎาคมวันที่1หลายคนถ้าอยากจะสอบ GAT PAT เดือนกรกฎาคมเรารับสมัครวันที่1พฤษภาถึง25พฤษภา นะคะราคา150บาทต่อวิชาต่อคนต่อครั้ง อันนี้ก็เป็นความหมายนะคะ O-Net คืออะไร GAT PAT คืออะไร GAT เป็นข้อสอบความถนัด ไม่ผูกกับความรู้ในวิชาที่เรียนเพราะเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์การอ่านการเขียนการแก้ปัญหาแล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ส่วน PAT นั้นเป็นความถนัดทางวิชาชีพและวิชาการ เพราะฉะนั้นเป็นความถนัดหรือแววที่นักเรียนจะไปเรียนในคณะนั้นๆสาขานั้นๆนะคะ จริงๆแล้วในงานหลักของสทศคือสอบ O-Net แล้วไม่ได้สอบเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยนะคะสอบเพื่อย้อนกลับไปดูโรงเรียน ว่าโรงเรียนสอนเป็นยังไงจะได้ปรับปรุงการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นสทศสอบปลายช่วงชั้น ก็คือปลายช่วงชั้นของป .6 ป .6 นี่คือปลายประถมม.3 คือปลายการศึกษาภาคบังคับม.6 คือปลายการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็สอบตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่อยู่ในหลักสูตร เพราะฉะนั้นไม่ได้ออกเกินหลักสูตรนะฮะเราเอามาตรฐานมากลางมาตรฐานเขียนยังไงออกตามนั้น ทั้งหมดด้วยการมี8กลุ่มสาระนะสอบให้ปีละครั้ง สำหรับนักเรียนที่จะจบ สอบตอนปลายปีก็คือประมาณปลายกุมภาพันธ์ ถ้าเป็นม.6 เนี่ย20 21 กุมภาประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้รูปแบบของข้อสอบไม่ว่าจะเป็น O-Net GAT PAT เนี่ยเรามี4รูปแบบ รูปแบบที่1ก็คือเหมือนเดิมก็คือปรนัย4ตัวเลือก เลือก1คำตอบเลือก1ใน4ที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เราเคยสอบกันมาแม้กระทั่งสมัย entrance ก็ใช้รูปแบบนี้มาตลอด และจริงๆใครๆก็ทราบว่ารูปแบบนี้มันมีโอกาสเดาถูก1ใน4ไม่มีความรู้เลยก็มีโอกาสเดาถูกใช้คำว่าโอกาสนะคะโอกาสเดาถูก1ใน4เพราะฉะนั้นจากการที่เราดูค่าความสามารถในการเดาของข้อสอบแต่ละข้อเนี่ย เราก็พบว่ามันมีค่าค่อนข้างสูง ก็อยากจะวัดให้ได้ดีกว่านั้นก็คือให้ได้จริงกว่านั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็น เพิ่มรูปแบบเข้ามาตัวนี้ยังมีอยู่นะคะปรนัย4ตัวเลือกยังมีอยู่ แต่ว่าปรนัย มีข้อสอบปรนัยเป็นโจทย์แต่ให้เลือกหลายตัวเลือก เพราะว่าข้อสอบอันนี้เนี่ยนักเรียนต้องตอบถูกตัวเลือกทั้งหมด ถึงจะได้คะแนนไม่ใช่บางตัว อันที่3เนี่ยก็คือมีปรนัยเหมือนกันนะคะมีหลายตัวเลือก แล้วก็เราทำเป็นหมวดหมวดให้อันนี้คือต้องการวัดความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคำตอบแต่ละหมวดเข้าด้วยกัน เพราะในการตั้งคำถามเนี่ยเราไม่ควรจะถามคำถามอะไรสั้นๆอะไรคืออะไรแค่นี้ไม่น่าพอแต่เราอยากจะรู้ว่ามันเชื่อมกันอย่างไร3เรื่องเนี่ยเชื่อมกันได้อย่างไร ตัวหนึ่งที่ชัดเจนมากตอนนี้ก็คือยกตัวอย่างข้อสอบในปัจจุบันที่เน้นยกตัวอย่างเสมอกับเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือ ถ้าเราจะออกข้อสอบเรื่องสิทธิและหน้าที่นักเรียนจะต้องตอบหน้าที่ถูกต้องและสิทธิด้วยไม่ใช่มีแต่สิทธิ์อย่างเดียวไม่รู้เรื่องหน้าที่หรือมีแต่หน้าที่และไม่รู้สิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องตอบ2คำตอบนี้ถูกต้องถึงจะได้คะแนนอย่างใดอย่างหนึ่งจะไม่ได้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีหมวดทั้งหลายให้ แล้วก็มีทางคณิตศาสตร์ก็เป็นเรื่องของระบาย เป็นเรื่องของระบายตัวเลข ลงในกระดาษคำตอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีที่จริงแล้วมีแบบที่5ซึ่งก็คือเหมือนแบบที่1นะฮะหรือแบบที่2ก็คือเป็นบทความ แทนที่จะเป็นโจทย์1บรรทัดหรือ2บรรทัดก็เป็นบทความให้อ่าน ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาด้วยเหตุผลเราเห็นปัญหาของประเทศไทยก็คือว่านักเรียนไม่ค่อยอ่านหนังสือ หรือนักเรียนอ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่อง เราก็อยากจะวัดความสามารถในการอ่านบทความถ้าเป็นประถม6ก็ครึ่งหน้า ถ้าเป็นมัธยม3ก็1หน้าถ้าเป็นมัธยม6ก็1หน้าครึ่ง เพราะฉะนั้นความยาวก็ตามอายุ ตามความสามารถก็มีบทความให้อ่านในบทความนั้นอาจจะออกคำถามที่ไม่ยากเช่นอะไรคืออะไร ถ้าเจอแกตหนึ่งก็จะเจอว่าอะไรคืออะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเราจะถามให้ลึกซึ้งขึ้นก็ต้องถามทำไม เพราะฉะนั้นอ่านบทความแล้วสามารถตอบคำถามทำไมได้ไหม อันนี้ก็คือเพื่อจะสะท้อนกลับไปว่าโรงเรียนเนี่ยสอนนักเรียนอ่านแล้วคิดหรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโรงเรียนยังไม่ได้สอนก็สอนซะ ถ้าโรงเรียนสอนแล้วก็ดีนักเรียนก็ได้คะแนนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้สตส.ก็คือทำหน้าที่เพื่อชี้กลับไป ว่าถ้าโรงเรียนยังไม่ได้ทำตรงนี้ก็ทำซะเพื่อปฏิรูปโรงเรียนให้จัดการเรียนการสอนให้ได้ดีนะคะ ทีนี้ก็คือสอบอะไรบ้างอันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็คือ ที่เราสอบแล้วก็คือตามหลักสูตรเนี่ยอย่างภาษาไทยก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน5สาระ จะใช้คำว่าสาระย่อยก็ได้อันที่1การอ่านอันที่2การเขียนอันที่3การฟังการดูการพูด4หลักการใช้ภาษา5วรรณกรรมวรรณคดี เราออกข้อสอบตามนี้ค่ะถ้าสอนเยอะออกเยอะ หรือจำนวนข้อเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นเรื่องของยกตัวอย่างบทความเนี่ยอาจจะมี3ข้อก็ได้เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์คะแนนจะสำคัญกว่า ถามว่าแต่ละสาระเนี่ยออกข้อสอบแล้วคิดเป็นคะแนนเท่าไหร่ อันนี้จะมีภาพชัดเจนขึ้น และจากคะแนนเต็มเท่าไหร่นะคะคะแนนเต็มเนี่ยเราจะทอนเป็น 100% ละตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีคะแนนพวกนี้จะเป็น 100% 100 คะแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็คือกราบเรียนว่าออกข้อสอบตามหลักสูตร ในหลักสูตรเขียนสาระคือจะมีเนื้อหาอะไรบ้างออกตามนั้น นะแล้วก็ทั้งป.6 ม.3 ม.6 ก็จะเหมือนกันเพียงแต่เปอร์เซ็นต์อาจจะต่างกัน หรืออย่างสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมก็เช่นกัน ก็ออกข้อสอบพวกนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ตัวนี้คือน้ำหนักของคะแนนว่าเราเน้นอะไรเยอะก็ออกเยอะ หรือออกน้อยแต่แต่ละข้อคะแนนเยอะ ข้อสอบของสทศไม่ใช่1คะแนน แต่ตอนนี้1ข้ออาจจะ10คะแนน ถ้าทำเยอะคิดเยอะให้คะแนนเยอะ แต่ถ้าคิดน้อยให้คะแนนน้อยเพราะฉะนั้นน้ำหนักของข้อสอบหรือคะแนนแต่ละข้อนั้นตามที่ทำนะคะ ภาษาต่างประเทศก็เช่นกันนะคะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สุขศึกษาพละ อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองว่าวิชาสุขศึกษาพละหรือวิชาศิลปะเนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องการดำรงชีวิตของคน ทำอย่างไรนักเรียนถึงจะอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุข นักเรียนก็จะต้องมีความรู้เรื่องร่างกาย สุขภาพร่างกายไม่ใช่เอาแต่อ่านหนังสือแล้วไม่ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเรื่องสุขศึกษาก็เป็นวิชาที่เราจะต้องออกเพื่อดูว่านักเรียนปฏิบัติตัวเป็นไหม แล้วในมาตรฐานที่เราออกหรือในสาระที่ออกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการดำรงชีวิตของคนนะคะอย่างศิลปะก็เหมือนกัน วิชานี้ต้องการจะให้นักเรียนเนี่ยมีอารมณ์สุนทรีเห็นอะไรก็สวยงาม เราจะได้เด็กไทยที่เห็นอะไรมีความสวยงามนะฮะไม่ใช่มีแต่ สมองโตแต่ว่าความงามในหัวใจไม่มีเพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี่ยเขาอยากจะเห็นคนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เฉพาะ มีแต่สมองนะฮะแต่ต้องมีจิตใจด้วยเพราะฉะนั้นในหลักสูตรเนี่ยเราออกข้อสอบตามหลักสูตรเพราะฉะนั้นก็ต้องออกข้อสอบศิลปะ ออกข้อสอบการงานอาชีพเราก็พบว่านักเรียนทั้งหลายไม่ค่อยทราบว่าอาชีพในประเทศไทยมีอาชีพอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเขาควรจะต้องมีความรู้หรือ ICT เนี่ยก็ไม่ทราบ เพราะเราก็ต้องออกข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องการแสวงหาความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต การใช้คอมพิวเตอร์นะให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นว่าในเรื่องการงานอาชีพและเทคโนโลยี นะเมื่อกี้นี้ละสาระนะการงานอาชีพศิลปะและศึกษารวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นม.6 ที่เข้ามหาวิทยาลัยก็ 5% นะคะ คะแนนดูคะแนนม.3 ก็ได้โดยภาพรวมเนี่ยเราสอบกันมาหลายปีแล้วเราก็พบว่า โดยเฉลี่ยก็เหมือนที่หนังสือพิมพ์ชอบลงก็คือตกทั้งประเทศไทยก็คือไม่ถึง50เต็มร้อย ก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นคำถามว่าออกยากหรือเด็กแย่ อาจจะด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องย้อนกลับไปไว้ถ้าเด็กแย่ก็คือต้องสอนให้ดีถ้าข้อสอบยากก็ต้องลดแต่ว่าอยากจะกราบเรียนว่าข้อสอบ O-Net เนี่ยเป็นข้อสอบที่ยากปานกลาง 60% แล้วก็ยากมากๆ 5% และที่เหลือเป็นง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นข้อสอบที่สอบมานักเรียนเรียนแล้วเนี่ยเขาควรจะทำคะแนนได้ ไม่น่าจะมีคนได้คะแนนศูนย์ ถ้าศูนย์แปลว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเหรอ เราพบว่าคนที่ได้ศูนย์เนี่ย จากการตรวจข้อสอบปีนี้พบว่ามีอยู่3คนที่ระบายด้วยปากกา ก็ได้คะแนนศูนย์คือคุณเข้าสอบคุณระบายด้วยปากกาเครื่องไม่อ่าน คะแนนได้ศูนย์แต่ใครก็ตามที่ทำข้อสอบนั้นเนี่ยจะมีคะแนน นะ1 2 3คะแนนเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ศูนย์ก็คือคนที่ตอบด้วยปากกาซึ่งเครื่องไม่อ่านแล้วเราไม่ระบายให้นะฮะ ทีนี้มาถึง GAT GAT ได้แบ่งเป็น2ส่วนนะฮะหลายคนเรียกส่วนที่1ว่า GAT ภาษาไทย เรียกส่วนที่2ว่า GAT ภาษาอังกฤษ GAT นั้นเน่ยเป็นข้อสอบที่ มหาวิทยาลัยเขาขอให้ออกข้อสอบแบบนี้หลายคนเขียนจดหมายถึงเรียนบอกทำไมไม่ทำเหมือน SAT ที่อเมริกา บอกไม่ใช่เราทำตามคำขอของที่ประชุมที่การบดีว่าอยากให้สอบอะไร สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือ1อยากให้นักเรียนที่เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยมีความสามารถในการอ่าน เพราะการเข้ามหาวิทยาลัยต้องอ่านหนังสือเพิ่มต้องอ่านหนังสือเยอะๆ2ต้องเขียนต้องทำรายงานอันที่3ต้องคิดวิเคราะห์เป็นเพราะเวลาอาจารย์เขาบรรยายเขาไม่ได้บรรยายอะไรคืออะไรแต่เขาบรรยายทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วก็ให้ไปคิด แล้วก็มีการแก้ปัญหาเพราะจากนักเรียนกลายเป็นนักศึกษา นะเพราะฉะนั้นคะแนนเต็ม150สอบชั่วโมงครึ่ง ส่วนที่2ก็คือเป็นเรื่องการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ นะการพูดและคำศัพท์ที่ใช้ภาษาอังกฤษนะถ้าไม่รู้คำศัพท์จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็ต้องออกความหมายคำศัพท์ที่จำเป็น ตอนนี้เรากำลังจะเอาคำศัพท์ทั้งหมดที่เราออกนะฮะ คือสตส.ตอนนี้เริ่มสำรวจแล้วล่ะว่าม.6 เนี่ยนักเรียนจะต้องรู้ภาษาอังกฤษกี่คำเป็นอย่างต่ำ ก็จะเอาคำศัพท์พวกนี้ขึ้น แล้ว เวลาออกข้อสอบคำศัพท์ก็จะออกวนเวียนอยู่ในคำศัพท์เหล่านั้นที่นักเรียนควรจะรู้ แล้วการสำรวจอันนี้ทำทุกภาษาต่างประเทศและทำภาษาไทยด้วย ประถม6มัธยม3มัธยม6เพื่อเราจะได้มีความรู้ว่าณวันนี้เนี่ยประถม6ต้องรู้คำศัพท์ภาษาไทยกี่คำ อะไรบ้างนะฮะหรือมัธยม3หรือมัธยม6เพราะเราก็สำรวจตรงนี้แล้วก็ได้คำตอบมาแล้วเอาขึ้นเว็บเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนก็อาจจะดึงตรงนี้ไปสอนภาษาอังกฤษให้รู้คำศัพท์เหล่านี้ก็จะเป็นการช่วยพัฒนาการสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนด้วยนะฮะเพราะภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ออกข้อสอบสอบชั่วโมงครึ่ง150คะแนนเวลาที่รายงานไปที่คัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยเรารวม2อันเข้าด้วยกันนะคะไม่ได้แยก คะแนนเต็ม300แต่เวลาที่รายงานนักเรียนจะเห็น2ส่วน เราก็มีส่วนที่1ได้เท่าไหร่ส่วนที่2ได้เท่าไหร่รวมได้เท่าไหร่ นักเรียนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วน PAT ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน7 PAT ด้วยกันจริงๆเหตุผลที่มาเป็น PAT เนี่ยด้วยเหตุผลก็คือว่าเวลาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยากได้แวว หรือความถนัดหรือศักยภาพ อยากจะรู้ว่านักเรียนมีแววที่จะเรียนในคณะนั้นๆประสบผลสำเร็จหรือไม่นั่นคือเหตุผล เมื่อก่อนเราสอบ A-Net A-Net นี่มีแต่ความรู้อย่างเดียวแต่อาจจะไม่มีแววนักเรียนเก่งจริงแต่อาจจะไม่ชอบไม่สนใจไม่มีความถนัดที่จะไปเรียนเข้าไปเรียนแล้วก็พบว่าเรียนไม่ได้ก็ลาออกมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย PAT เนี่ยเปลี่ยนรูปโฉมเป็นมีความถนัดบวกกับความรู้พื้นฐานที่จำเป็นที่ต้องไปเรียน เพราะฉะนั้น PAT เนี่ยจริงๆเป็นวิชาชีพ ตอนหลังได้มาเพิ่มเป็นวิชาการเช่น PAT คณิตวิทย์เนี่ยเป็นวิชาการนะ เพราะในกรณีถ้าจะไปเข้าเรียนในคณะวิทยาศาสตร์ เราก็ต้องถามคำถามว่าคุณมีความรู้เพียงพอที่จะเรียนในคณะวิทยาศาสตร์ปีหนึ่งหรือไม่ อันที่สองเนี่ยก็คือชอบหรือเปล่าสนใจหรือเปล่าอยากเรียนหรือเปล่ามีแววที่จะเรียนประสบผลสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย PAT แต่ละ PAT ก็จะมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือความรู้ที่จำเป็นที่ต้องไปเรียนอันที่สองนี่ก็คือแววที่จะไปเรียนได้ประสบผลสำเร็จเพราะเจตนาเป็นอย่างนั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ใช่ A-Net A-Net นี่คือความรู้เฉยๆเพราะฉะนั้นเป็นความรู้ความจำที่มีแล้วก็เข้าไปเรียน พวกมหาวิทยาลัยฝากเรียนมาเรียนท่านผู้ปกครองและนักเรียนว่าณวันนี้เราพบว่านักเรียนที่เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยมีความรู้น้อยมาก แล้วมหาวิทยาลัยเองก็กังวลว่าในที่สุดเนี่ยจะต้องย้อนกลับมาสอนม.4 5 6 ใหม่หรือเปล่า ถ้าจะต้องย้อนมาสอน4 5 6 ใหม่เนี่ยแล้ววิชาชีพจะสอนกันเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นจบมหาวิทยาลัยไปอาจจะมีความสามารถเท่ากับปีหนึ่งในมหาวิทยาลัยทั่วไปถ้าอย่างนี้คงไม่ได้ ก็อยากจะทำความเข้าใจว่าสำคัญมากเลยที่โรงเรียน